แบบฝึกหัด 6.2 หน้า 36 นะคะ ข้อที่ 1 ค่ะ สร้างเส้นตั้งฉากตามข้อกำหนด ข้อที่ 1 นะคะ ให้สร้างส่วนของเส้นตรงจชตั้งฉากกับเส้นตรงบปที่จุดจนะคะ มีรูปเส้นตรงบปมาให้ และกำหนดจุดฉมาให้นะคะ ในหน้านี้ให้นักเรียนใช้ไม้ฉากหรือ protractor ในการสร้างมุมฉากนะคะ ตัวอย่างค่ะ ลากเส้นจากจุดฉมาตั้งฉากกับเส้นตรงปบนะคะ ที่จุดจต่อไปค่ะ ข้อที่ 2 นะคะ สร้างส่วนของเส้นตรง NL ตั้งฉากกับส่วนของเส้นตรง MP มีส่วนของเส้นตรง MP มาให้ และจุด N อยู่บนส่วนของเส้นตรง MP นะคะ สร้างส่วนของเส้นตรง NL ให้ตั้งฉากกับส่วนของเส้นตรง MP นะคะ ตัวอย่างค่ะ ได้เป็นมุมฉาก จุดปลายข้างหนึ่งนะคะ เป็นจุด L ซึ่งตั้งฉากกับส่วนของเส้นตรง MP นะคะ นักเรียนใช้ protractor หรือไม้ฉากในการสร้างมุมนะคะ ต่อไปข้อที่ 3 นะคะ สร้างส่วนของเส้นตรง AE ตั้งฉากกับส่วนของเส้นตรง KM ที่จุด S สร้างส่วนของเส้นตรง AE ก่อนนะคะ ส่วนของเส้นตรง AE ตั้งฉากกับส่วนของเส้นตรง KM ต่อไปสร้างส่วนของเส้นตรง KM นะคะ ตั้งฉากกันที่จุด S ดังนั้นตรงนี้ก็จะเป็นจุด S นะคะข้อที่ 4 นะคะ สร้างเส้นตรงบย ตั้งฉากกับเส้นตรงวส ที่จุดก สร้างเส้นตรงบย ก่อนนะคะ ต่อไปค่ะ ตั้งฉากกับเส้นตรงวส ที่จุดก มุมนี้ก็จะเป็นมุมฉากนะคะ